สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทย FC ทั่วโลก วันนี้นางมาจับไพ่ทำนายดวงท่านเศรษฐา ทวีสิน การเสี่ยงทายทำนายไพ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเตือนกรุณา
คำ ขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์อย่างสุภาพ เพื่อ หลีกเลี่ยงความผิดทางด้านกฎหมาย
ไงนะ มา หลับตาหยิกเหมือนเดิมนะคะ FC เห็นหน้านางไหม เห็นหน้านางไหม ไอ้เม็ดเสร็จมันมาบังหน้านางอ่ะจะเลื่อนยังไงเนี่ย มันเลื่อนบ่ไปจ้ะ มันอ่ะไปแล้ว <laughs> โอเค ไปแล้ว เห็นค่ะเห็นนะ ดึงแล้วนะ อ่ะ ลุนๆเล่นๆกันเด้อจ้ะพี่น้องอย่าไปซีเรียสเด้อบ่ได้เอาลูกขึ้นมาสวด โอ้ อันนี้นี่สื่อไม่ได้ค่ะนะคะ สื่อบ่ได้จ้ะ เห็นบ่หน้าเพิ่นก็บ่เคยเห็น สองคนนางยังเห็นหน้าเด้ อุ๋งอิงเนี่ยนางเคยเห็นหน้านางรู้จักเพิ่น คนที่พี่สาวเขียนมานางก็เห็นหน้าแล้วนะคะเห็นหน้าแล้วแต่ว่า ก็แต่ไม่ได้เอารูปมาสวดเท่านั้นแต่คนเนี้ยนางไม่รู้จักเขาเลยนะคนเนี้ยนะคะนางไม่รู้จักเขาเลยน่าจะสื่อไม่ถึงหรอกค่ะ FC นะคะแต่เล่นๆเราอีกรอบนะ เล่นๆเดี๋ยวจริงจังนะคะเอาอีกรอบ นะคุณเศรษฐานะ หลับตาอีกนะคะ มาค่ะ โอ้ หมดเงินเยอะ จะหมดเงินเยอะใช่เปล่าเจอนะคะอุปสรรคอีกแล้วค่ะนะคะ เจอเหมือนเดิมค่ะอุปสรรคเขาก็คือกลุ่มเดิมนะคะคนเดิมกลุ่มเดิมนะคะกลุ่มเดิมกับ คนแรกนะคะที่คนแรกเจอนะคะ อันนี้นะคะเขาจะหมดเงินด้วยนะคะเลข10มาประกบกับ5ดำ9ดำหมายถึงคุณต้องเสียตังค์นะคะ ถึงตังค์จะเยอะแต่คุณก็ต้องเสียตังค์นะคะคนนี้มีตังค์เยอะนะแต่เขาจะหมดตังค์นางไม่รู้จักเขานะคนนี้แต่ไพ่บอกว่าเขามีเงินเยอะแหละแต่เขาจะหมดเงินเยอะ แล้วเขาจะแพ้ใคร นี่ค่ะผู้ชายคนนี้มาอีกแล้ว ชายชาติทหารเนี่ยมาอีกแล้วนะคะก้าวดำอีกแล้วขวางอยู่ไม่ได้นะคะ ไม่สำเร็จนะคะ นะเป็นนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อะไรนะเม้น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 ค่ะ อย่างว่าเม้นเม้นแบบที่เนี่ย นะคะ นะคะ ลุงได้เหมือนเดิมเหรอ พี่สาวถ้าไพ่หนูนะคะลุงได้ ถ้าตามไพ่นี้ลุงได้ลุงมาสองรอบแล้วนะนี่ไงผู้ชายชาติทหาร แล้วก็เขาใหญ่นะเขาขวางเราได้นะเขาเป็นผู้ชายชาติทหารนะห้าดำเนี่ย ห้าเนี่ยเลขห้าเนี่ย เป็นทหารได้เป็นตำรวจได้นะคะนี่ค่ะ นะคะกลุ่มมาคนเดิมเลยที่ขวางนะคะขวางคนนี้ แล้วแต่คนนี้เนี่ยมีเงินเยอะมีเงินเยอะ แต่นะคะ แต่ก็เสียเงินทิ้งเปล่าๆเงินเยอะนะคนนี้นางไม่รู้จักเขานะแต่ไพ่นี้บอกว่าเงินเยอะแต่เขาจะเสียเงินทิ้งเสียเปล่าเพราะเขาจะแพ้นะคะนี่ แพ้กลุ่มเดิมกลุ่มเดิมหมายถึงกลุ่มที่มียศมีอำนาจนะคะ ขวางอยู่มีตำแหน่งมียศมีอำนาจขวางอยู่เพราะว่าเลขห้าหมายถึงจะเป็นนะคะระดับทหารได้นะคะเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจได้หรือคนมียศมีตำแหน่งหรือคนที่มีนะคะอิทธิพลอยู่ที่เหนือเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วเนี่ยนะคะเราแพ้เสียเงินด้วยใช่ค่ะ คุณเศรษฐาแกรวยมากอ้าว ขนาดไม่เห็นหน้านะเนี่ยขนลุกอีกแล้ว นี่ค่ะเขามากับเงินนะคะเขามีเงินมากเขามากับเงินแต่เขาจะหมดเงินนะคะเขาจะเสียเงินเยอะด้วย นะคะ เขาหมดเงินเสียเปล่า อย่าถามข่อยถอกเพราะแล้ว อ่ะ พี่อิ๋วนะคะ พี่อิ๋วจะเอาว่า นะแกถามมาบ่อยมากเลยเอาให้แกหน่อยนะยังไงแกพี่อิ๋วนะคะถามว่าลุงตู่จะได้เป็น
สำหรับคลิปนี้นะ นางได้รูปภาพมาใส่ทีหลังนะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์สด นางตัดมาจากคลิปไลฟ์สด แล้วก็ไปเอาชื่อนามสกุลและรูปภาพ มาจากพี่สาวอิ๋วนั่นแหละส่งมาให้ ตอนแรกก็ไม่รู้จักหรอกค่ะว่าท่านนี้คือใครนะคะ เพราะนางไม่ได้เข้าไปดู ไม่รู้ว่าใครลงสมัครบ้าง สำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะ คลิปหน้าทำนายดวงของนายกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่เองค่ะ ฝากติดตามคลิปนางด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ